สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแหล่มีเมนูพิเศษก็คือ หมึกสายยักษ์ครับหมึกสายยักษ์ครับ ตัวละเกือบครึ่งครึ่งกิโลครับหมึกสายยักษ์ตัวใหญ่ๆเลยครับ บ่าวแหล่สิมาย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆให้พ่อแม่พี่น้อง กินนำกัน ย่างเลยครับย่างเลย หมึกสายยักษ์ ตัวใหญ่ๆ อือตัวใหญ่ครับ น้ำจิ้มเฮ็ดเอง น้ำจิ้มเฮ็ดกันใหม่ๆย่างกันสดๆเลยครับนี่ปลาหมึกสดๆ อันนี้ก็มีสูตรเนาะครับเนาะถ้าใครอยากได้สูตรปลาหมึกปลาหมึกย่างกับน้ำจิ้มถ้าเราจะไปขายเองนี่ได้ครับมันมีอาชีพครับ อาชีพตั้งแต่หน้าหมักนี่เลยครับ ปลาหมึกนี่เฮาหมักหมักคือเฮาหมักก็คือใส่ หลายอย่างครับหลายอย่างถ้าผู้ใดอยากได้สูตรมีครับใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อใต้คอมเมนต์บ่าวแหล่สิมีให้ อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนาะ คอมเมนต์มาเลยครับผู้ใดอยากได้คอมเมนต์มาเลย รับประกันสูตรเนี่ยคือเป็นสูตรสูตรเด็ดเลยครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำน้ำมะขามเปียกแท้ครับ ย่างกันใหม่ๆสดๆนี่แซ่บบ่ต้องห่วงเลยหอมนี่ครับน้ำหมักก็ยังหอมห่วยๆอยู่นี่ โอเคนะครับเนาะสิสุกแล้วกาว่าสุกแล้วเฮาไปกินกันเลยครับ น้ำไหน มีน้ำให้มันเลย สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ มื้อนี้มาพบกับบ่าวแหล่กับน้องน้ำขิงเนาะครับเนาะลูกสาวหล่ามื้อนี้มากินปลาหมึกสายยักษ์ครับ กินเป็นหมู่กับ พ่อ มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆน้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับเด้อน้ำจิ้มเฮ็ดเองมีสูตรนำเด้อครับมีสูตรน้ำจิ้มกับสูตรเฮ็ดปลาหมึกผู้ใดอยากได้เด้อครับเด้อทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับใครอยากได้ใต้คอมเมนต์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรน้ำมะขามเปียกแท้ครับรับประกันความอร่อยแซ่บครับ มาครับบ่ต้องเว้าหยังมากมายนำกันเลยเฮาอ่ะ อ่ะนั่นน่ะอันนี้ลูกนี่พอดีกินเลย กินเลยน้ำจิ้มเผ็ดๆจี๊ดๆจัดๆเลยครับ แล้วก็เล่นนี่ไงแล้ว ตัดเลยลูกมันตัวใหญ่ตัดให้ อืม อืม เป็นไงลูกแซ่บบ่
อร่อย
อร่อย โอเค ลุย เอาหนวดมันก่อนครับ สดสด ตัวหนึ่งเกือบครึ่งโลครับ ตัวหนึ่งสี่ขีดได้ อืม อืม ขายบ้างคือบุกแตงครับ คุณมักเป็นหยังตัวปลาหมึกมัน อืม อืมมือมีบอกมาละน้ำครับร่องมาละ ขอกันบอมเลย อืม อืม ผมครับ อืม มาเด้อครับพี่น้องมานำกันเด้อมากินนำกัน จิ้มบ่ต้องห่วงเลยครับเรื่องเผ็ดจี๊ดเป็นจี๊ดเลย อืม อืมแซ่บเพื่อน อืม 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 หนวดใหญ่ๆเลยครับ อืม อืม จิ้มเผ็ดไปหรอ เผ็ด ผมถึงว่าจิ้มเผ็ดครับ ไม่ต้องห่วงเลยแหละเผ็ด เผ็ดอี มึงแต่สีหรอครับ อืมแดดออกแล้วพี่น้อง หัวหันขึ้น อือหือ เนื้องามๆขาวๆ งั้นเพิ่นก็มักคือกันนะครับเนี่ยถุงบินตำเพิ่น โอ้น้ำจิ้มสุดยอดครับ บ่ต้องห่วงเลย
เผ็ดแซ่บ
ปลาหมึกสดๆนะครับนะ
อืม
ของร้านนี่ครับปลาหมึกร้านขายอยู่ครับอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ ร้านมันขายอยู่ถ้าผู้ใดอยากได้ คอมเมนต์มาเลยครับใต้ลิงก์อย่าลืมนะครับเด้อ คอมเมนต์มาเลยผู้ใดอยากได้ปลาหมึกมีครับผู้ใดอยากได้สูตรมีครับได้เลยครับสูตรน้ำจิ้มสูตรเฮ็ดปลาหมึกทุกอย่างเฮาสามารถเอาไปเป็นอาชีพเฮาได้ครับ รับประกันแซ่บได้สามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำมะขามเปียกแท้ครับบ่มีน้ำส้มสายชู ปลาหมึกเพิ่นก็สดๆเลยของน้องตุ๊กตานะ อืม กินกินเผ็ดบ่ได้ เผ็ด ต้องโอน จักครึ้มฝนครึ้มแดดบานนี้เอาไปมาเดี๋ยวครึ้มบานนี้เดี๋ยวแดดมาบานนี้ กลางห่มน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย แดดหลายว่าหั่นนี่ มันสิครึ้มๆก็แดดเลย ตัวใหญ่ครับหนวดใหญ่ครับบ่ต้องห่วงเลยมันต้องตัด มาครับมา อืม แล้วก็มาหลักกระแสเพื่อน อืม ผม อืม อืม มาครับมาอืม อืม อืม จิ้มจวดมันจวดไหม อืม โอเคนะครับเนาะ บ่าวแหล่กับนนท์ขิงกับขอลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ